ทุกคนดู โห ว่าวบังเอียดตัวนี้ขึ้นโคตรดี ดู โห ทุกคนดู โห สุดยอด
Sorry ass DJ.
Yo, what's up? สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมบังเอียดเซียนว่าวกันอีกแล้วทุกคน วันนี้บังเอียดจะมาทดสอบว่าวนกตัวนี้ ซึ่ง FC มาสั่ง บังเอียดก็เลยต้องจัดให้ ตัวนี้บังเอียดจะใส่แอกด้วย แต่ถึงไม่ใส่มันก็ขึ้นหน่อยอยู่แล้ว บังเอียดก็เลยเอาแอกของว่าวอีกตัวหนึ่งมาใส่ เพื่อให้มันมีอรรถรสในการเล่นว่าว มันจะได้ดัง เองเองเองฉะนั้นคลิปนี้ก่อนที่จะรับชมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และตามมาเลยกันเลย มีขออนุญาตติดแอกสัก 80 วัน อย่ารุบๆทุกคน ติดแอกแป๊บเดียว ตัวนี้บังเอียดติดลายใหม่เลยนะ ลายแบบที่บังเอียดไม่เคยติดมาก่อน เพราะบังเอียดหล่อมากสวย ติดแอกทุกคนแป๊บนึงแป๊บนึง ไม่นานไม่นาน รอดูรอดู รอดูก็จะรู้ว่า สุดยอดแน่นอน วิชาในการติดแอกเราก็ใช้วิชาคณิตศาสตร์นะทุกคน เพราะว่าวิชาคณิตศาสตร์มันคิดในใจมันไม่คิดนอกใจทุกคน สุดยอด อะไรเนี่ยทำมั่วไปนี่โอเคมาแล้วทุกคน คณิตคิดในใจ ไม่คิดนอกใจแน่นอนนี่ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามันจะดังผางยงหรือเปล่า ไป let's go นี่ทุกคนไงดูข้างหน้าก่อน ว่าวนก let's go เดี๋ยวไม่เงี้ยลืมเดี๋ยวเอากระเชือกไม้เลย มีกระเชือกใหม่ด้วย แป๊บนึงทุกคน นี่ทุกคน บังเอียดมีกระเชือกใหม่ด้วย สั่งมา เพื่อทดสอบว่าตัวนี้ ว่ามันจะไปไกลและก็อดทนได้แค่ไหน ไป Let's go เดี๋ยวจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะทุกคน มันจะได้ไม่ร้อน แล้วก็บังเอียดก็จะเพิ่มความ อันนี้เป็น 0.5 แล้วก็เราจะเหิดขึ้นมาอีกหนึ่ง แล้วมันก็จะไปโบน แล้วก็วิ่งคนเดียว ยอดไปเลยโบนตรงนี้มันวิ่งไปแล้วก็อันนี้มาก่อน โอเค เราก็มาทดสอบไปพร้อมๆกัน ไม่แน่ใจว่า ลมนี้มันจะอยู่หรือเปล่า แต่ถ้าบังเอียดพาว่าวไปตั้งข้างล่าง ดีกว่าไหมทุกคนว่า บังเอียดเอาว่าวไปตั้งข้างล่างดีกว่า เราไปตั้งข้างล่างเฮ้ย ผมเริ่มมั่วแล้วทุกคนเนี่ย เดี๋ยวบังเอียดพาว่าวไปตั้งข้างล่างแล้วบังเอียดก็วิ่งขึ้นมา โอเคทุกคนรอตรงนี้นะ รอตรงนี้ทุกคนมองเห็นไหมไม่รู้ข้างล่าง น่าจะมองเห็นเลยนะ โอเคมา เสร็จแล้วทุกคน เฮ้ย มา เฮ้ย ทุกคน มาดู เสร็จแล้ว โอเค โอ้โห มาดูทุกคนโอ้โห โอ้ทุกคนดู คุณดีมากทุกคนแทงเบอร์วัวเลย นี่มีคนนี้ได้ใส่ก่อนนะ โอ้ยทุกคนหนักมาก โอ้โหทุกคน หนักจริง แทงดีด้วย โอ้โหโคตรหนัก ทุกคนเห็นไหม นี่ บอกกันหมดเลย แต่ว่าสายนี้มันจะเหนียวทุกคนดู ดู โอ้โหลมโคตรแรง โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้ทุกคนเห็นไหม นี่ โอ้โห โอ้โห ลมแรงมาก โอ้โห เนี่ยแจ้งสายไปเลยนะ มาทุกคน มาดูกัน เดี๋ยวแจ้งสายไปเลย โอ้โหทุกคน โอ้ ขึ้น โอ้ โอ้โห โอ้โหทุกคน บอกได้คำเดียว ขึ้นโคตรดีแล้วก็ที่สำคัญธนูดังดีมาก มาทุกคนมาดูกัน เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าทุกคนจะเห็นไหม แต่ว่าทุกคนดู มันขึ้นแบบนี้เลย ว่าวบังเอียดตัวนี้ สุดยอดมาก โอ้โหบังเอียดรักมากเลยตัวนี้ ที่จริงบังเอียดก็ไม่อยากจะปล่อยนะตัวนี้แต่ว่ามี FC มาสั่ง เขาจะพาไปโชว์หรือว่าพาไปแข่งไงก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าดูทุกคนวิธีการเล่นแล้วก็ลงครั้งเดียว นี่คือแบบนี้เลยเดี๋ยวบังเอียดจะเอา ว่าวเครื่องบินขึ้นให้ดูอีกทีหนึ่งว่ามีข้อเครื่องบิน สุดยอดเดี๋ยวเราปล่อยสายแบบให้ติดลมบนไปแล้วทุกคนมา เพราะว่าสายเราเยอะแล้ว ถ้าเราค้างคืนได้ก็ค้างคืนเลย โอ้เดี๋ยวไงขออนุญาตถ่ายคลิปยืนไว้ลงในโต๊ะก่อนนะทุกคน ทุกคนดู โห ว่าวบังเอียดตัวนี้ขึ้นโคตรดี ดู โหทุกคนดู โหสุดยอด โอ้โหแทงบัวทุกคนดู นี่พันนี้เลยนี่ ทุกคนดูบนหัวบังเอียดตรงเพ่งมันนี่เลยสุดยอดมาก โอ้โหว่าวอะไรครับเนี่ยทุกคนดู ตรงมากเลย ใครอยากดู ก็จะปล่อยสายหมดเดี๋ยวบังเอียดจะปล่อยให้ดูทุกคนมาแป๊บนึง เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะ แป๊บเดียว เอายังไง พี่โอเคเดี๋ยวพี่ผมขออนุญาตตั้งกล้องก่อนพี่ เอ้ย โอเค โอ้ย เห็นกันไหม เห็นกันไหมมาดูใกล้ๆ โอ้ย โอ้ย แทงโคตรดี โอ้โหขึ้นสูงขึ้นแล้วฟังเสียง คุณดู เดี๋ยวจะให้ถ่าย เอาให้หมดเก็บเลย ทุกคนดู นี่เราจะให้ไหนบ้าง โอ้โห โคตรหนักทุกคน เอ้ย โอ้โห โคตรหนัก เอ้ย หนักจริงทุกคน หนักมาก เนี่ยเราจะให้แบบนี้ทุกคน ให้หมดติดลมบนไปเลยนะ ไม่แน่ใจว่าปีกจะหักหรือเปล่า แต่มันสุดยอดมาก โอ้ย รักมากเลยตัวนี้ทุกคน อันนี้สายค่อนข้างจะใหญ่นะทุกคน คือใครทำว่าว 2 เมตรถึง 3 เมตรก็แนะนำสายนี้เอาอยู่แน่นอน ไอตัวนี้มันแค่เมตรกว่าๆเองทุกคน เมตร 40 ตัวนี้ เมตร 40 พาตึงแต่ว่ามันยังไหวอยู่ แต่ว่าก็ไม่ได้ตึงมาก แต่ว่าถ้า 2 เมตรถึง 3 เมตรนี่ บังเอียดว่าพอดีเลย เพราะมันมีขนาดเล็กอยู่ด้วย 600 300 400 นี่ได้หมด คือถ้าว่าวแบบไม่ถึงเมตร 5 บังเอียดแนะนำให้ใช้เล็กๆ แต่ว่าถ้าแบบใหญ่ๆแบบนี้ เราบังเอียดแนะนำให้ใช้เชือกใหญ่นี่ให้ใช้ว่าวตัวใหญ่เลย เดี๋ยวเราปล่อย นี่คือปัญหาคือ ถ้าเราไม่มีขดเชือกดีๆ ตอนชักเราจะลำบาก แต่ไม่นี่บังเอียดไม่กลัวลำบาก เพราะว่าบังเอียดมีขดเชือกดี ไปต่อ เดี๋ยวเราจะขึ้นว่าวเครื่องบินด้วย ดู บังเอียดโบนคนเดียวเล่นคนเดียวเลยทุกคนนี่ สุดยอดเนาะ บังเอียดหล่อด้วยใช่ไหม โอ้โห เอ้ย สุดยอด สุดยอดจริง ให้สายติดลมไปเลย เพราะว่าเราจะดูว่าเสียงธนูว่าไกลสุดแล้วมันจะดังหรือไม่ ตอนนี้ก็ดังดีมาก นี่เราให้สายไป โอ้ย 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 ลมโคตรดีทุกคน โอ้ย ลมแรงมากเลยวันนี้ บอกเลยว่าโคตรสนุก ใครที่สายว่าวก็ ถ้าเจอลมแรงๆแบบนี้ มึงจะเชื่อว่า โอ้ย ทุกคน มันเข้าไปในนู้น โคตรสนุกทุกคนบอกเลย เราจะให้สายไปหมดเลย เนี่ยวิธีการให้สายเรากุมขดไว้แล้วเราก็ เนี่ยเราจับเบรกตรงนี้ทุกคน นี่คือจับเบรก สายโคตรตึงนะพี่ตูน ของแท้ พี่ตูนต้องมาทุกคน ได้ยินเสียงว่าวบังเอียดทุกคนดู โอ้ย นี่หายให้อยู่นานแล้ว นี่คือความยาว นี่คือไกลมาก คุ้มมากกับราคานี้ ใครไม่กดตอนนี้เสียใจแล้ว โอ้ย ร้อนมากทุกคน โอ้ย มันร้อนมือทุกคนตอนนี้ มันร้อนมือไปหมดเลย คือมันติดลมแล้วทุกคน แต่เราจะให้แบบให้ติดลมบนไปเลย ทุกคนก็จะมองเห็นอยู่ เนี่ยมันกำลังอ่อนเอาไว้ดิ โอ้ย โอ้ โอ้ โอ้ย มันพกมาพาบังเอียด โอ้ย โอ้ย มันพกมาพาบังเอียด เอ้ย โอ้ย โอ้ย ของจริงทุกคน เออ เออ เอ้ย โอ้ย โอ้ย ขอดบังเอียดแตกหมดแล้วตอนนี้ นี่ถ้าขอดพังนี่มั่วเลยนะทุกคน เฮ้ย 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 เฮ้ย
ขึ้นดีเนาะ
ขึ้นดี ขึ้นดีพี่ เฮ้ย
ตัดยาวหัวอีกที
เอาเลย เอาเลย เออ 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 เออ
เอาเลยเนาะ
ฮะ เอานอก เอานอกพี่ เออ เออ โอ้ มันหนักมากเลยพี่ เออ
ไม่วิ่งได้หรอว่างี้
ไม่วิ่งแน่พี่ เมียสั่งเก็บไปเลย
เมียสั่งเก็บไปเลย
ใช่พี่ อ๋อ โอเคทุกคน บังเอียดขออนุญาตปล่อยให้หมด
มันต้องมีสาเหตุ
เออ มันต้องมีสาเหตุ นี่ไปขออนุญาตปล่อยหมดก่อน ไล่รถอย่างเดียว ไล่รถอย่างเดียว เออ ทุกคนเร็วๆ เออ จัดไปทุกคน เออ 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 ให้ตายเถอะพระเจ้า เออ ผมไม่ไหวแล้วพี่ เออ หนักมากเกินไปพี่ มือผมจะพังแล้ว โอเคทุกคน เราจะค้างคืนตัวนี้ไว้ เดี๋ยว EP หน้า เราจะมาดูกัน ว่าเราจะเอาลงใช้เวลากี่นาที เจอกันใหม่ EP หน้า คลิปนี้บังเอียดขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ เออ เออ